ไปเลยตามไปเลย มีออกโหนอีกไหมมีอัดรายการก่อนสิ้นปีมั้งคะของโหนวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ดมีงานยี่สิบสองมีงานยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองมีงานยี่สิบสามว่างยี่สิบสี่มีงาน ก็จะก็จะค่อนข้างแน่นนิดนึงนะคะคิวก็จะค่อนข้างแน่น ทุกคนค่ะทุกคนขาไปเลยค่ะสั่งปลาบ้านเขียวสั่งปลาบ้านเขียวนะคะไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะสั่งปลาบ้านเขียวนะคะทุกคนจ๋าไปเลยค่ะ สั่งปลาบ้านเขียวไปเลยค่ะสั่งปลาบ้านเขียวไปเลยค่ะ โยนบ้านหลังคาสีเขียวโยนบ้านหลังคาสีเขียวนะคะโยนบ้านหลังคาสีเขียวค่ะขออนุญาตโยนบ้านหลังคาสีเขียวนะคะ ไปเลย รักษาสุขภาพด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะใครใจดีส่งดอกกุหลาบให้ได้นะคะขอดอกกุหลาบคนละดอกได้ไหมอะ ดอกกุหลาบคนละดอกมาเลยดอกกุหลาบคนละดอกมาเลยขอดอกกุหลาบคนละดอกนะคะส่งมาเลยส่งมาเลยส่งมาเลย กาแฟมาเมื่อไหร่ต้นเดือนนะคะเคาะแล้วนะคะสี่เก้าเก้า สี่เก้าเก้าค่ะว้าย เคาะแล้วรอเลย ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบค่ะขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบค่ะ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะ อืม ไปหาซื้อของขวัญให้ลูกจับคริสต์มาสก่อนนะคะคริสต์มาสวันที่เท่าไหร่เนี่ยคริสต์มาสคริสต์มาสคิดใจ คริสต์มาสคิดใจวันที่เท่าไหร่เนาะวันคริสต์มาส ทุกคนวันคริสต์มาสคิดใจวันที่เท่าไหร่ คริสต์มาสคิดใจวันที่เท่าไหร่ ยี่สิบห้า อืมเอ้า ยี่สิบห้าเดือนหน้า อืมเอ้า ยี่สิบห้าเดือนหน้าไม่ใช่เหรอ เดือนหน้าหรือเดือนนี้เดือนนี้ไม่ทันแล้วนี่เดือนนี้มัน มันผ่านไปแล้วนี่เดือนหน้าสิ เดือนหน้าก็อีกตั้งนาน เดือนหน้าก็อีกตั้งนานนะ ทุกคนใครอยากสั่งปลาอินทรีสั่งได้นะคะโยนบ้านหลังคาสีเขียวเลยตามไปที่บ้านหลังคาสีเขียวๆเลยไป โยนบ้านหลังคาสีเขียวๆเลยเข้าไปสั่งซื้อได้นะคะอยากกินปลาอินทรีแดดเดียว ที่ดิฉันขายอยู่นะคะ สงขลาน้ำท่วม ภาคใต้ใช่ไหม ภาคใต้น้ำท่วมหนักเลย เก็บของมีค่านะคะทุกคน เก็บของมีค่านะ อะไรที่มีค่าอะไรที่มันเสียหายง่ายอ่ะน้ำท่วมอ่ะเอาขึ้นที่สูงก่อน บางทีไปรอหน่วยงงหน่วยงานก็ไม่ได้นะ อืม เริ่มเก็บแล้วค่ะ ทุกคนที่ปักหมุดนะใครอยากกินปลาที่ปักหมุดได้ปลามาแล้ว confirm อร่อยมากขอบคุณค่ะ ใครอยากใครอยากกินปลารอบ่ายสามวันนี้นะคะใครอยากกินปลารอบ่ายสามวันนี้เลย รอบ่ายสามวันนี้เลย ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะขอบคุณสำหรับหัวใจค่ะ สวัสดี หนึ่งพันสี่ร้อย คนนะคะสวัสดีค่ะ แต่วันนี้อากาศดีลมเย็นลมโกรกดีมากเลยอะ ลมโกรกดีมาก กินข้าวหรือยังยังค่ะ จะกินข้าวช่วงประมาณ เที่ยงเที่ยงค่ะ กินข้าวก็กินมื้อเที่ยงจริงๆ กินข้าวมื้อเที่ยงค่ะ สุราษฎร์ฝนตกแรงมากตั้งแต่เช้ายังไม่หยุด ภาคใต้หนักเลยนะนักภาคใต้หนักสุดเลย ภาคใต้หนักสุดเลย กินอะไรคะคอลลาเจนคอลลาใจค่ะ คอลลาเจนคอลลาใจคอลลาเจนกินตอนกินตอนท้องว่างดีสุด ถ่ายอะไรมาให้ฉันดูอีกเนี่ย กดดูไม่ได้เนี่ยถ่ายอะไรมาเนี่ย กินตัวไหนอยู่กินกาแฟแพรรี่ค่ะ รอกาแฟแพรรี่เลยค่ะ มันกินอะไร มันกินอะไรของมัน อาจารย์เบียร์มาตึกซีพีด้วยไหมคะ ตึกซีพีมีงานอะไรคะ ทุกคนเคาะจอเคาะใจให้ด้วยนะ ขอจอเคาะใจให้หน่อย ยังไม่ได้ทานค่ะ ข้าวต้องทานตอนเที่ยงเที่ยงมื้อเที่ยงค่ะ ดิฉันไม่ควรทานข้าวเที่ยง ตื่นมาก็คือกินข้าวเที่ยง ข้าวเช้าไม่มีค่ะ ไม่มีข้าวเช้าในสารระบบนะคะ <laughs> เออ สวัสดีค่ะ และคุณแพรรี่ ขอบคุณค่ะ อยากชวนมาเที่ยวอเมริกา อยากไปเที่ยวต่างประเทศเหมือนกันค่ะ น้องลีโอน่ารักอ่ะ แม่แดงขอบคุณค่ะ ต้า ต้ามาส่งของขวัญให้พี่อีกแล้ว เก็บตังค์ไว้ดิต้าเอ้ย ต้าส่งของขวัญให้พี่อีกแล้ว เก็บตังค์ไว้เถอะลูก เอาตังค์แม่มาเติมของขวัญอีกแล้วเนี่ย เปพี่ยังขนาดนี้ เปสาวจะขนาดไหนวะเนี่ย ไอ้ต้าเอ้ย เปพี่ยังขนาดนี้ เปสาวจะขนาดไหน ปีใหม่เที่ยวไหน ก็อยู่กับครอบครัวค่ะ ไม่อยากไปเที่ยวไหน อยู่กับครอบครัวค่ะ เดี๋ยวหลังปีใหม่อาจจะไปเที่ยว หลังปีใหม่อาจจะไปเที่ยว แม่ให้ห้าสิบต้าให้แพรรี่สามสิบ <laughs> แม่แดงขอบคุณค่ะแม่แดงขอบคุณค่ะ ดูลงคลิปคู่ยิ้มทุกรูปยิ้มทุกคลิปเลยก็นั่นแหละก็คลิปไหนตลกตลกก็เอามาลงให้ทุกคนแบบได้แบบ enjoy กันไง เป็นพลังบวกให้ทุกคนแบบเห็นอะไรที่มันตลกตลก เป็นคนดิฉันเป็นคนชอบดิฉันเป็นคนชอบเสียงหัวเราะ ดิฉันเป็นคนชอบเสียงหัวเราะ ต้าสายเป ต้าสายเป ไอ้ต้ากูว่าเพื่อนมึงไม่ได้ไปโรงเรียนอีกแล้วมั้งวันเนี้ย กูกำลังสังหรณ์ใจอยู่ว่าเพื่อนมึงไม่ได้ไปโรงเรียนไหวต้า มาช่วยน้ำท่วมใต้มั่งค่ะ แม่แดงขอบคุณนะคะ พี่แพรรี่ปักต้าหน่อยน้องจะได้ไรบ้างเออ อืม อ๋อไปเที่ยวอยู่ไปเที่ยวอยู่พัทยาอีกแล้ววะ ไปทำไมพัทยาอีกไอ้ต้ามึงไปไปมามานะชีวิต สวัสดีครับคุณแพรรี่สวัสดีค่ะสวัสดี หนึ่งพันห้าร้อย คนนะคะใครใจดีส่งดอกกุหลาบให้ได้นะคะใครใจดีส่งดอกกุหลาบให้ได้นะคะ ใครใจดีส่งดอกกุหลาบให้ได้นะคะ คุณแพรรี่คิดดีมากเลย ใครใจดีส่งดอกกุหลาบกูใจส่งอะไรให้ได้นะคะขอบคุณนะคะ หน้าสวยขอบคุณค่ะ หลวงพี่ในวันนั้นนางก็พูดของนางไปเรื่อยแหละ ผู้ชายอ่ะพูดไปเรื่อยเปื่อยแฉะเบื่อมากแพ้กลัวค่ะ แพ้กลัวมาก ผู้ชายปากหวานแพ้กลัวค่ะแพ้กลัวโดนหลอก แพ้กลัวโดนหลอก <laughs> ขอบคุณสำหรับยาดมนะคะขอบคุณสำหรับยาดมค่ะ ขอบคุณสำหรับยาดมยาใจนะคะสวัสดี หนึ่งพันห้าร้อย คนสวัสดี หนึ่งพันห้าร้อย คนค่ะส่งของขวัญให้ได้นะคะ ส่งของขวัญให้ได้นะคะ อืม ไม่ไปดูอะ ไม่ไปดูอะขี้เกียจ อืมเราสวยเรามีเงิน สวัสดี หนึ่งพันห้าร้อย คนนะคะทุกคนเข้าไปสั่งปลาได้นะคะใครอยากกินปลาเดี๋ยว เดี๋ยวให้อันนี้เดี๋ยวให้อันนี้ โยนบ้านหลังคาสีเขียวๆนะคะเข้าไปเลยมีแอดมินตอบ ใครอยากกินปลาอินทรีสั่งไว้ก่อนได้เลยนะวันนี้เดี๋ยวดิฉันไลฟ์ขายตอนบ่ายตอนบ่ายสามคุณจะสั่งไม่ทันนะคะเพราะว่าลูกค้าเยอะมาก ฉะนั้นอยากกินกินตอนนี้เลยอยากกินกินตอนนี้เลย อยากกินกินตอนนี้เลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย ปลาอินทรีโคตรอร่อย นี่การันตีโดยแม่หอมของดิฉันแม่จริงหรือเปล่าแม่อย่ามาเมานะ อร่อยไม่เห็นส่งคลิปส่งอะไรมาให้ลูกเลย เออปลาอินทรีโคตรอร่อย <laughs> แบบธรรมดาไม่เค็มใช่ไหมใช่ค่ะการันตีโดยดีเจต้นหอมนะคะทุกคน <laughs> เนี่ยไปตามที่ปักหมุดเลยไปเลยโยนบ้านหลังคาสีเขียวๆบ้านหลังคาสีเขียวๆไปเลยไปเลยไปเลยบ้านหลังคาสีเขียวๆจ้า ไปเลย สั่งวันนี้ได้วันไหนรอของไม่เกินสองสามวันนะคะ รอของไม่เกินสองสามวันค่ะได้แน่นอนอืม สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ ขอจอเข้าใจให้ด้วยบ่ายสามเดี๋ยวเจอกันนะคะเดี๋ยวไลฟ์ขายตอนบ่ายสาม สีขาวได้ไหมพี่คืออะไรอ่ะต้าสีขาวคืออะไรอ่ะ เก็บในช่องฟรีซได้นานแค่ไหนสองอาทิตย์สองอาทิตย์อยู่ได้สบายสบายค่ะ สองอาทิตย์อยู่ได้สบายสบายค่ะแต่ว่าอาหารมันเป็นอาหารที่ทอดสุกแล้วใช่ไหมคะมันก็จะอยู่ได้ประมาณนั้นแต่ว่าสามารถแบ่งแบ่งออกมาเวฟหรือออกมาอุ่นทานได้เลยนะคะปลาสุกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะคุณแม่ ปลาสุกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะปลาสุกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว สามารถแบบ ทานได้เลย น่ารักและขยันมากๆขอบคุณคุณพี่พิสมัยนะต้าเนี่ยทุกคนไปกดติดตามนางหน่อยไปไอ้ต้าอีอีเนี่ยไปมันอยากไลฟ์มันไลฟ์ไม่ได้ มันอยากไลฟ์แต่มันไลฟ์ไม่ได้มันขยันมาส่งของขวัญให้ดิฉัน <laughs> มันอยากไลฟ์แต่มันไลฟ์ไม่ได้ <laughs> แต่มันก็ขยันมาส่งของขวัญ อืม เอามาทอดอีกรอบไหมไม่จำเป็นนะคะเพราะว่าปลาสุกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ปลาสุกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ไปเลยไปบ้านหลังคาสีเขียวๆเลยบ้านหลังคาสีเขียวๆรู้ไหมบ้านหลังคาสีเขียวคืออะไรเดี๋ยวดิฉันปักหมุดให้ไป บ้านหลังคาสีเขียวมีแอดนะคะบ้านหลังคาสีเขียวมีแอด นี่ไปเลยไปสั่งได้เลยไปสั่งได้เลยพร้อมขายค่ะไปสั่งได้เลยรีบสั่งนะเดี๋ยวตอนบ่ายสามลูกค้าเยอะตอนที่ฉันไลฟ์ตอนที่ลูกเอ่อตอนที่ลูกน้องแพ็คปลาคนสั่งจะเยอะนะถ้าคุณอยากสั่งคุณต้องสั่งตอนนี้เลยคุณไปบ้านหลังคาฟ้าเลยไปบ้านหลังคาสีฟ้าเลยไปเลย ไปเลยโยนบ้านหลังคาสีฟ้าฟ้าเลยไปเลยค่ะ ไปสั่งเลยเข้าไปสั่งเลย นะคะเข้าไปสั่งได้เลย โยนแล้วโยนแล้วเข้าไปสั่งได้เลย เมลายรัชดาแพรรี่อาบน้ำหรือยัง เดี๋ยวดูก่อนช่องจริงหรือเปล่า พี่เมลายอย่าพาลูกน้องไปขับรถกันวุ่นวายนะ เดี๋ยวลูกพี่มาแล้วกูเทศลูกพี่ก่อนเลย ดูแลลูกน้องด้วยอย่าไปขับรถกันอะไรกันบนถนนนะลูกเขาจะตายสงสารลูกเขา สงสารลูกเขาเด็กๆอะไรอะถ้ามันอายุน้อยอย่าให้มันไปออกทริปด้วยสงสารมัน เด็กอะอายุน้อยๆอะ มันยังไม่มีประสบการณ์ไงเวลาขับรถน่ะผู้ใหญ่อะไม่เท่าไหร่หรอกผู้ใหญ่อะเอาตัวรอดได้ใช่ไหมล่ะแต่เด็กตัวเล็กๆอะสงสารมัน ฝากด้วยนะคะ แต่มันพวกมาอายุน้อยเกินไปอย่าให้มันเข้าทริป อย่าให้มันเข้าทริปนะคะ สงสารมัน เวลาเกิดอุบัติเหตุแล้วสงสารมันอะ มันอายุยังน้อยอยู่เลยอะ มันขับบางทีมันขับรถทางไกลไงเด็กมันไม่มีประสบการณ์ มันอยากจะมันก็แค่อยากแบบ มันอยากรู้อยากลองเนาะเด็กอะมันก็แค่อยากแบบ ความเร็วไง เออมันเห็นเนี่ยอ้าวมันก็เห็นไงมันก็อยู่กับใช่ไหมมันก็เข้าใจแหละ feel เข้าใจว่ามันแบบมันอยู่มันก็มีไอดอลมันใช่ไหมเด็กวัยรุ่นนะมันก็มีไอดอลมันมันก็อยากเป็นเหมือนไอดอลมัน พี่คนนั้นพี่คนนี้ใช่ไหมเออมันมีรถมันก็อยากบิดอยากซิ่งเข้าใจแหละแต่บางทีอายุมันยังไม่ได้ไง อายุมันยังไม่ได้ประสบการณ์มันไม่ได้ไงเวลามันไปขับบนท้องถนนที่มัน รถมันเยอะ รถมันเยอะไง สงสารมันไม่ใช่อะไรหรอกเวลามันตุยเย่มาแล้วสงสารมัน <laughs> สงสารมันนะเห็นข่าวไม่เคยซ้ำไม่ซ้ำเติมนะ ไม่ซ้ำเติมนะเวลาเห็นข่าวอะไม่เคยแบบคิดแบบซ้ำเติมแบบอะไรนะสงสารเด็ก มันอนาคตมันยังมันยังควรมีอนาคตได้อยู่ไง ยังมีอนาคตได้อยู่ไงบางทีอายุสิบหกสิบเจ็ดเงี้ยเอ้าตุยเย่ไปละ ตุยเย่ไปละ อืมเอ็นดูมัน ใช่ไหมคะทุกคน ทรงผมนี้น่ารักค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ส่งดอกกุหลาบมาเลย มาเลยเลยส่งดอกกุหลาบมาเลยจ้า ส่งดอกกุหลาบมานะคะ กุหลาบกุใจ ส่งมา ทานข้าวเที่ยงหรือยังคะยังค่ะเนี่ยเดี๋ยวรอเที่ยงเนี่ยเดี๋ยวรอเที่ยงจะไปกินแล้วค่ะเนี่ยเดี๋ยวรอเที่ยงจะไปกินแล้ว ไม่รู้แม่ทำอะไร ไม่รู้แม่ไปทำอะไรเดี๋ยวพาไปดูว่าเขาทำอะไรกินไม่รู้วันนี้ ขอบคุณพี่ฟ้านะคะ ไม่ได้ปลูกขนตาค่ะ หนูอยากให้หมีน้อยกับแพรรี่แต่หนูเข้าไปไม่เป็นคืออะไรคะ หมายความว่าไงจะส่งของขวัญเหรอหรือว่าอะไรคะ พี่จะส่งของขวัญให้หนูเหรอหรือว่าอะไร อืมอืม พี่จะส่งของขวัญให้หนูเหรอ พี่กดพี่ก็กดตรงของขวัญสิพี่ก็กดตรงของขวัญสิ พี่ก็กดตรงของขวัญสิ ผู้บริหารพูดกับเพื่อนว่าเธอผิดตั้งแต่เกิดแล้วที่เกิดมาเป็นทอมเพื่อนนั่งร้องไห้หนูควรทำยังไง อีผู้บริหารนี้ก็ผิดตั้งแต่เกิดมาแล้วไม่เอาสมองมาด้วยละค่ะ อีผู้บริหารคนนี้ก็ผิดตั้งแต่มันเกิดมาแล้วมันไม่เอาสมองมาด้วยค่ะทัศนคติแย่มากไม่ควรเป็นผู้บริหารนะคะเป็นลูกจ้างก็ไม่ผ่านแล้วค่ะฝากไปบอกมันด้วย มึงอย่าว่าแต่มึงจะเป็นผู้บริหารเลยมึงเป็นลูกจ้างมึงก็ไม่ผ่านแล้วค่ะทัศนคติติดลบอย่างนี้มึงควรทำงานกับแม่มึงคนเดียวค่ะไม่ควรทำงานกับคนอื่น ทัศนคติไม่เลิศ อีกหน่อยก็เจ๊งบริษัทมันนะถ้ามีผู้บริหารทัศนคติแบบเนี้ย เดี๋ยวมันก็เจ๊ง ทัศนคติเหยียดคนอื่นอย่างเงี้ยไม่เลิศหรอก อีกไม่นานหรอกบริษัทมันเจ๊งแน่นอน <laughs>
เอาเออทะเลาะอะไรผัดให้แต่เช้าจ้ะ
อะไรเนี่ยวันเนี้ย หิวแล้วเนี่ย
เดี๋ยว ยังไม่ได้ผัดอันนี้เดี๋ยวจะซื้อเครื่องผัดอ่ะแล้วคุณ
ผัดอะไร
ผัดเครื่องในไก่ผัดกะเพรา
อะไรคะ
วันนี้
อะไรคะลูกเฮ้ยปุยปุย
วันนี้ก็มีนี่ปูม้า แล้วก็หมึกไข่ต้ม
เออคอมเมนต์นี้เลิศคอมเมนต์นี้เลิศบอกมันไปว่าบนโลกไม่ได้มีแค่มึงที่ปากดีคนเดียวเออเลิศคอมเมนต์นี้เลิศ <laughs> แต่ถ้าพูดไปก็เตรียมเตรียมหาที่ทำงานใหม่ได้เลยนะมันคงเอาเราออกแน่นอนแหละถ้าเราพูดแบบเนี้ย พูดได้ค่ะแต่เตรียมหาที่ทำงานใหม่ไว้ด้วยนะคะ <laughs> พูดได้ค่ะ
เธอไปเอาลูกเธอออกมาเอ็ด
แต่ต้องเตรียมหาที่ทำงานใหม่ไว้รอเลยนะคะ <laughs> เออบางทีเราก็รู้แหละว่าเราอยากตอบอะไรแต่บางทีมันตอบไม่ได้ไง
ไปไปเอาออกมาใจเขาขาด
อะไรอ่ะทำไม ทำไม ทำไม อยู่ข้างในไม่ได้เลยเหรอ ฮะ อ่ะ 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 โอ้เห็นเขาออกมาก็จะออก เห็นเขาออกมาก็อยากออกอยากอยู่ข้างนอก อะไร อะไร
มันอ่อนจริงๆนะนี่เสียงคางมันรำคาญ นี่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 
นางอยากออกมาเฉยๆค่ะทุกคน เอาหนูออกไปหน่อย แดดดี วันนี้แดดดีค่ะ แดดดีมากทุกคนในบ้านดิฉันก็จะประมาณนี้แหละ
ในบ้านก็เย็นสบายไม่เอาไม่เอาแต่
บ้าน วันนี้มีปู ปูม้าใช่ไหม
อ่า
ทำไมมีปูม้ากินล่ะใครเอามาล่ะ
ก็ซื้อที่เธอใครก็จะให้เราอ่ะ
วันนี้มีปูม้า <laughs> แม่บอกก็ซื้อสิใครเขาจะให้ล่ะ มีปูม้านะคะ อืม กินข้าวกับปูม้าค่ะวันนี้
มีปูม้ามีกุ้งดำ มีหมึกไข่
มาแม่ มาแม่อุ้มมาแม่อุ้มมา เนี่ยตัวเนี้ยลูกชาย ลูกชายสุดที่รักเลยลูกชายสุดที่รักเลยไปไหนไม่ได้เลย
วันนี้ แล้ววันนี้บรรยากาศดีทำไมเธอตื่นเร็วอะเธอ
ก็มีคนโทรมามีงานเข้า
อ๋อไปเมื่อไหร่อะ
สองงาน
ไปเมื่อไหร่
ยังอะยังไม่ใช่เร็วๆนี้เดือนหน้านะงานของเดือนหน้า
อ๋อ อ๋อ
ขอบคุณค่ะ ทุกคนขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ทำหน้าหมอเดียวกับแป้งฝุ่นไหมน่าจะใช่อะค่ะน่าจะใช่หมอเดียวกันค่ะ หมอเดียวกันค่ะพี่แป้งฝุ่นค่ะ สวัสดีคนมีความรักพี่พัฒน์นี่ก็ไม่ตื่นเนาะ สวัสดีตัวเองเหรอคะพี่พัฒน์ พี่พัฒน์ต้องหัดพูดภาษาลาวไว้เยอะๆนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปใช้ชีวิตอยู่แถวสุวรรณเขต <laughs> นะคะต้องเตรียมพูดเผื่อได้ไปอยู่หลวงพระบาง ไปเป็นทนายอยู่หลวงพระบางนะคะต้องหัดพูดภาษาลาวไว้เยอะๆจริงๆภาษาลาวกับภาษาอีสานมันก็คือกันนั่นแหละ หน้าผ่องใสสดชื่นขอบคุณค่ะ เพิ่งตื่นนะเนี่ย เพิ่งตื่น
มันจะเพิ่งตื่นอะไรเธอตื่นตั้งแต่สิบโมง เธอตื่นมาเกือบชั่วโมงครึ่งแล้ว
ทำไม สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วยังไม่รู้สึกว่าสิบเอ็ดโมงครึ่งเลย ขอจอขอใจให้หน่อยนะคะทุกคน
เธอคืนนี้เธอจะไปเที่ยวเหรอ
ใครบอกอีกอะ
เอาฉันเป็นแม่เธอนะ
เออ
เออ
รู้ดีไปหมด
เออ เป็นผู้หญิงผู้นี้ไม่รู้จะอยู่บ้านแต่
<laughs> อืม ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะ ขอบคุณพี่นิตยานะคะขอบคุณพี่นิตยานะคะขอบคุณพี่นิตยาค่ะ
แล้วเมื่อคืนใครชนะกับแม่เจ้าอ่ะ
โอ้ยเจ๊จ้อจะมาสู้เราได้ไง เอฟ ซี เราเยอะแยะ
อืม
สองพันสามพันเมื่อวาน เอาความจริงคุยกันใช่ค่ะ ขอบคุณพี่ฟ้านะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ทุกคนช่วยส่งดอกกุหลาบให้หน่อยสิกุหลาบกุใจส่งมาเลยส่งมาเลยน้ำท่วมใต้แล้วคุณแพรรี่ สวัสดีค่ะติดตามตลอดเลยขอบคุณนะคะ ส่งของขวัญให้หนูหน่อยนะคะส่งของขวัญให้หนูหน่อยส่งของขวัญให้หนูหน่อย ดูน้องแพรรี่แล้วมีความสุขขอบคุณค่ะ ขอแค่ดอกกุหลาบ
จ้า
เหลือบานนึงลืมไว้ที่หน้ารถเดี๋ยวมา
เออก็ไม่เป็นไรเอาแค่บาทเดียวแม่แหละ
แล้วก็แอบก็ซื้อหนมมาสิบบาท
เออไม่เป็นไรอะ
เออ ซื้อมะเขือเข้ามาด้วยถุงนึง แล้วก็เอาพอ
แล้วก็เออ
แต่ลูกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วแต่ลูกมันมันก็ธรรมชาติ ซื้อหนมไม่นานมาสอง
แล้วก็ทักซื้อทัวร์อย่างนี้มาไม่ได้ซื้อ
ไม่มี
อย่างนี้เออเป็นไรได้เราลองดู
มันหมด
สวยงามพระรามหนึ่ง
เดี๋ยวดูพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจมีแต่วันนี้ไม่เห็น
แม่เจ้าเอาลงหลุมหมดจะเอาของขวัญมาจากไหนเออ
อ่าก็ทักเติมไม่นันได้
กี่คนกี่คนก็เอาเขาลงหลุมไปหมดงงมากเจ๊จ้อดูทั้งวันเลยค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ทักไม่นันได้
ส่งของขวัญให้หนูได้นะพี่
แต่น้ำพริกเกลือเดี๋ยวน้ำพริกเกลือหวานก็ได้วะสองสาม
หน้าผ่องมากวันนี้พี่มันหน้าปลอม ไม่ใช่หน้าจริง
สามของหวาน
มันไม่ใช่หน้าจริง มันหน้าปลอมค่ะ โป้ยมึงอยู่นี่นะอุ้ยขอบคุณค่ะสำหรับหมี ขอบคุณสำหรับหมี